ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง ทีเด็ดเสี่ยนัทนะครับ พามาดู sk200 รุ่น 10 นะครับ ลงมาเปิดทางน้ำนะครับ นี่ครับมาแล้ว โห จะออกได้หรือเปล่าเนี่ย มาแล้ว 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 ล้วงครับล้วง โอ้โห ดูนะครับ เปิดทางน้ำครับผม นี่นะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ดูนะครับ มาดู เปิดทางน้ำโหดๆนะครับ ก็ขออนุญาตไปทางเจ้าของรถด้วยนะครับผม ทีมงานเพชรมณีนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายทำรถแมคโครสวยๆ ทำงานโหดๆให้ดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ มาดูนะโหอย่างโหดนะครับ เป็นผมไม่กล้ามาเลยเนี่ย ยอมรับนับถือใจเลยนะครับ ดูดินนะครับ จับจับเลยนะครับ เป็นดินดำนะครับ ดูนะครับ คนขับประสบการณ์ ความชำนาญนะครับ รู้ว่ารถตัวเองไปได้ไม่ได้นะครับ นี่ครับเขาเรียกประสบการณ์นะ มิดนะครับ ไปแล้ว ดูเกาะ เดินอืดอืดอืด ไปแล้วครับดูพลังของโกเบครับ ดูพลังของ sk200 นะครับ ดู โอ้โห นี่นะครับ ดูดินนะครับ ยุบจับยุบจับเลยครับ ดูครับ ไปแล้วครับพี่ป๊อปมาแล้วครับพี่ป๊อป ไหวไหมอึดอึดอึดอึบอึบอึบไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โห ดูสิครับ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ ยอมรับนับถือใจเลยนะครับ นับถือใจพี่แกเลยนะครับผม เป็นผมไม่กล้าเข้ามาหรอกครับ ถ้าเป็นผม <laughs> ดูนะครับ โอ้โห ยาวเลยครับ เกาะยาวเลยครับ เกาะยาวเลยครับ ดูสิครับ เกาะยาวเลยครับ โอ้โห วันนี้พามาดู K200 รุ่น 10 นะครับ เปิดน้ำนะครับ วันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่หัดทำด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอคำว่าสวัสดีนะครับผม